ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงานจากครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพโดยนางสาวรัตติกาล เต้าทองครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญประวัติผู้ขอรับการประเมินนางสาวรัตติกาล เต้าทองปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโนนหนามแท่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอำนาจเจริญ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ตามโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปฏิบัติงาน ณ โรงเรียนบ้านบก อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันสอนวิชาคณิตศาสตร์ และการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาตอนปลาย องค์ประกอบที่หนึ่ง การปฏิบัติตนในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ข้าพเจ้าปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในการปฏิบัติตน ข้าพเจ้าได้เน้นผู้เรียนเป็นหลัก ตั้งใจในการปฏิบัติงานในหน้าที่ครูอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้เรียน โดยไม่ได้ปิดบังใดๆ พยายามถ่ายทอดทักษะการใช้ชีวิต การใช้เทคโนโลยี และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อผู้เรียนได้ผ่านการเรียนรู้และการศึกษาแล้ว ทำให้สามารถนำความรู้ที่ได้ ทักษะที่ได้ นำไปปรับประยุกต์ใช้ และนำไปใช้ในสังคมปัจจุบันได้อย่างปลอดภัย ข้าพเจ้าได้ยึดถือคำว่าครู ต้องรักและเมตตาศิษย์ โดยให้ความเอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจนักเรียนในการศึกษาเล่าเรียน การตอบสนองความต้องการ ความถนัด ความสนใจของศิษย์อย่างจริงจัง สอดคล้องกับความเคารพ การยอมรับ การเห็นอกเห็นใจ ต่อสิทธิพื้นฐานของศิษย์จนเป็นที่ไว้วางใจ เชื่อถือ และชื่นชม ได้เป็นผลไปสู่การพัฒนารอบด้านอย่างเท่าเทียม องค์ประกอบที่สอง การปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าพยายามปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ทั้งด้านการสอนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จากผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มที่ ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงิน มีการพัฒนาตนเองตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนเองจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย และสิ่งที่น่าสนใจในด้านการสอน ได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นสมรรถนะครบ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิชาชีพครู ทั้งภายในและภายนอกองค์กร และเข้าร่วมกิจกรรมที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู แลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างองค์กรในด้านการปฏิบัติงาน การให้ความร่วมมือ แนะนำ ปรึกษา ช่วยเหลือแก่เพื่อนครู ทั้งเรื่องส่วนตัว และการงานตามโอกาสต่างๆอย่างเหมาะสม รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ตามประเพณีในท้องถิ่นต่างๆ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนะนำแนวทางการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน การพัฒนาสื่อนวัตกรรม และวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาทักษะการเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที แพ็ค คิว ซี บี แอล พี บี แอล ดำเนินการวิจัยโดยใช้ระเบียบวิธีวิจัยเชิงคุณภาพ โดยมีลักษณะทำซ้ำเป็นวงจร ทั้งหมด สาม วงจร ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ผ่านการสังเกต วิเคราะห์ และตั้งคำถาม นำไปสู่คำตอบที่ต้องการ โดยอาศัยทักษะการเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์และการแก้ปัญหา นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจว่าเนื้อหาที่เรียนมีความหมายและเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน อีกทั้งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงในชุมชน และช่วยให้นักเรียนเห็นความสำคัญของสิ่งที่ได้เรียนรู้ รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และเข้าถึงบทบาทและความสำคัญของชุมชนต่อการพัฒนาตนเอง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทางด้านการเรียนรู้และการใช้ชีวิต พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะครบทุกด้าน ผู้เรียนได้เรียนรู้ ได้ฝึกปฏิบัติจริง สอดคล้องกับความต้องการ และสไตล์การเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคน นักเรียนรู้สึกสบายใจ และกล้าถาม และแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของตนเอง ส่งผลให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีโอกาสเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในห้องเรียน ได้สัมผัสกับความหลากหลายของนักเรียน ซึ่งช่วยให้เข้าใจ และสามารถตอบสนองความต้องการและความท้าทายของนักเรียนได้ดียิ่งขึ้น ทำให้พัฒนาทักษะการสอน และเทคนิคการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และการทำงานร่วมกับครูที่มีประสบการณ์ ช่วยสร้างทักษะความเป็นผู้นำ เสริมสร้างความมั่นใจในการสอน และการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบก ได้รับบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมงานครู ส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ และแนวทางการสอน และดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ครูมีความรู้ มีสมรรถนะการสอน มีจิตวิญญาณความเป็นครู และนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนได้รับบุคลากรที่มีคุณภาพ สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อไปพัฒนาและต่อยอดในชุมชน เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน มีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และการพัฒนาชุมชน ซึ่งช่วยกระตุ้นความมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชน และช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จากผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งครูผู้ช่วยในระยะเวลา สอง ปี ส่งผลให้เกิดการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ซึ่งประสบการณ์ในฐานะครูผู้ช่วย ช่วยเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อให้ตนเองมีศักยภาพในระดับที่สูงขึ้น และพร้อมที่จะต่อยอดจากครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพ รัตติกาล เต้าทอง ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบก